ตอนอยู่ที่รัตนบัลลังก์ รับทุกคนไหม รับทุกคนไหม ต้องบอกไหมพี่พี่คนนี้ถวายล้านหนึ่งมา คนนู้นถวายร้อยหนึ่งไปนู่น ไม่มี หลวงพ่อก็นั่งนั่งยิ้ม แล้วก็แต่ละคนก็เนาะคือกว่าจะหาได้แต่ละบาทหลวงพ่อเจ้าค่ะ หลวงพ่อครับขอพรหน่อยนะคะ ขอให้รวยขอให้ลูกเป็นคนดีโอ้ยสารพัด หนึ่งคนขอหนึ่งคนไปสิบคนขอสิบคน ถวายร้อยคนขอร้อยคนถวายพันคนขอพันคน ก็ขอหมื่นคน แต่หลวงพ่อนะครับจ้า ขอให้รวยขอให้ประสบความสำเร็จ เราเคยถวายกับมือไหม ด้วยใจศรัทธาไหม ไปถึงวัดมีใครบังคับไหมคุณมาวัดพระธรรมกายต้องทำบุญร้อยหนึ่ง คุณก็ไปนี่นั่นเขาหยอดตู้ไปหยอดเลย บางคนนะมาวัดแรกๆไม่ใช่ บาทหนึ่ง ค่อยๆหยอดเพราะเดี๋ยวเสียงมันจะดัง เขาหยอดยี่สิบเรามีบาทหนึ่งมาครั้งแรกกันเนาะแต่มันเต็มยัดมันก็เต็มที่